มาร์คแล้ว
ได้แดงกลัวได้แดงกลัวได้แดง
ไปได้แดงแล้วยิงหลังอยู่ยิงหลังอยู่
เบิ้ลเลยเบิ้ล
แตกได้เจ็บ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  ยับเจ็บ
โอ้ย
นี่ดิ เอาดิ
เยอะแม่ไม่ได้
เอาตัวโจไอ้นี่มันโจ
ตาย
มันหลุดเนี่ยหลุด
ทีมใหญ่ไปช่างแม่ง
ทีมใหญ่แตก
จะตายเอ็งจะตายจะตายตกตายแน่
แตกเจ็บ โจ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 
โจโจโจ
แตกแตกเจ็บไปหน่อย
นายแลกวีดได้ปะ
เฮ้ยเอาดีบอกขึ้นด้วยเออ
โอ้ย
เย็ด
เอ้าชุดเดียวตายเลย
เย็ด
อ๋อบวกสี่เหรอนี่เท่านี้
เออมึงไม่เล่นไม่หาเล่นหน้าโซนที่บ้างมาเป็น
ช็อตนั้น
พี่เกมลงก่อนอะไรลงก่อน
เล่นกาลิน่าอีกแล้วกาลิน่าอีก
คือแบบเรา
วอทีมใหญ่วอทีมใหญ่เว้ย
แล้วนี่มองไม่เห็นจ้ะ มาดิเวลาเอาอะไรฟาดเอาอะไรเย็ดแม่โดนกูไปดิแอกแอก แอก เอ้าไอ้เหี้ยหัวกูโยก โอ้
อีปุ้ยตายอยู่ ยื้อไว้
ทำไมกูแหลกไปหมดเลยวะกูจะเล่นได้ไหมยังแหลกเลย
สวน
ยิง
แตกหนึ่ง
ไป
เก็บ
ตอนยิงตอนยิงต่อตอนยิงต่อตอนยิงต่อตอน
ชื่อเหลืองชื่อเหลืองจะตาย
เดี๋ยวตัวชื่อเหลืองอยู่ชื่อเหลืองตายตาย
เก็บเก็บ